โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการบำรุงผิวของเรานะคะ ปกติแล้วเนี่ย ที่วันช่วงนี้ใช้ทุกๆวันเลยนะคะ ใช้ของยี่ห้อนี้ ซื้อที่ Beauty Buffet นะคะ จำราคาไม่ได้อะ ซื้อมันเป็นแพ็คคู่อะค่ะ มันจะมีทั้ง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทั้ง shower นะคะ หรือเจลอาบน้ำ แล้วก็ครีมบำรุง ครีมบำรุงยกให้พี่สาวไปแล้ว เพราะว่าตัวเองมีเยอะนะคะ ถ้าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะใช้สครับค่ะ ใช้รุ่นนี้นะคะ ซื้อที่ Boots ค่ะ เอ่อ Soap and Glory นะคะ เอ่อ Breakfast Scrub นะ ใช้ดูซิ เหลือแค่นี้จ้ะ กลิ่นหอมมากนะคะ เนื้อสครับก็จะเป็นน้ำตาลผสมน้ำผึ้ง แล้วก็มีกลิ่นกาแฟนิดหน่อย ออกคล้ายๆมอคค่า ถ้าไม่ชอบกาแฟก็เลี่ยงไปนะคะ โอเค แล้วบำรุงผิวด้วยอะไร เจอเกนค่ะ เป็นขวดที่สองแล้วนะคะ ก็เมื่อ เอ่อ ขวดที่แล้วจะใช้เป็น shea butter อันนี้ใช้เป็น เอทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่า texture ของ ของตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ texture ของ เอ่อ เจเกนนะคะ เนื้อก็ค่อนข้างดี หอมอ่อนๆนะคะ ก็จะมีหลายกลิ่นไปเลือกดูกันเอง ส่วนส่วนตัวแล้วตัวนี้ รุ่นนี้หอมนะคะ เอ่อ อีกตัวหนึ่ง ที่ใช้แล้วเฉยๆอ่ะ ก็คือตัวนี้ จอห์นสันนะคะ จอห์นสัน ตัวนี้ Oxygen Fresh นะคะ รู้สึกว่าเวลาครีมเขาค่อนข้างซึมไม่หมดอะ ใช้อาบน้ำตอนเช้าจะเหนียวเหนียวหน่อยนึงนะคะ พอดีเนื้อ texture ไม่มีแล้วนะคะ พอดีว่าใช้ถ่ายขวด Revlon มาใช้ก็เลยเป็น texture ของ Revlon Revlon ที่เป็น whitening นะคะ เนื้อ Revlon ก็จะเหลวๆ ของ Revlon นะคะ ขวดทิ้งไปแล้ว ตัดขวดทิ้งไปแล้วนะคะ ลอง Revlon ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ชอบตัวส่วนตัวแล้วชอบชอบเซอร์เกนมากกว่านะคะ แล้วถ้าสมมติว่าวันไหนจะไปเอาแดดก็จะใช้บิโอเล่ตัวนี้ทาซับ ทาซ้ำไปใช้ตั้งแต่ตอนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้ว รู้สึกว่ามันดีมากก็เลยซื้อมาจะไม่รู้นะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่มีเพื่อนบอกว่าถ้ามันแห้งเร็วเนี่ยมันน่าจะผสมแอลกอฮอล์กลางคืนก็จะใช้ hand cream ตัวเดียวกันนะคะ ที่ตัวตัวสครับ Soap and Glory กลิ่นก็จะหอมๆ เดี๋ยว texture จะปิด texture ให้ดูนิดนึง โอ้โห มือเละไปหมดละ นี่เนื้อ texture จะเป็นประมาณนี้นะคะ กลิ่นหอมแบบว่า พูดไม่ถูกหอมนัวๆเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วค่ะ ในการใช้บำรุงผิวของ chicken heart ของเรานะคะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมค่ะ เดี๋ยวดูตอนวิดีโอต่อไปค่ะ